สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ชมพระชุดใหม่กันนะครับ ได้มาวันนี้เนาะนะครับ พิมพ์ใหญ่ น่าจะเป็นบางขุนพรหมนะครับตรงนี้ <coughs> แต่เนื้อจัดมากเลยนะ เนื้อเหมือนวัดระฆังเลยนะครับ ตอนซื้อผมดูคร่าวๆนึกว่าเป็นพิมพ์เจดีย์เนาะนะครับ ถึงบ้านเอ๊ะน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ เนื้อจัดนะ สวย เปิกเลยครับแม่เนื้อเป็นก้อนเลยนะครับ มุมเนี่ยถูกฝนเก่านะ เนี่ยแม่ สีด้านเลยนะครับ พระเก่า นี่ฮะ มีใช้มานะครับ เนื้อช้ำๆนะ แต่ไม่สึกนะครับ เนื้อสวยเลยนะฮะ นะไม่สึกนะ ด้านข้างครับผม นี่ พระโดนฝนข้างเก่านะ ฝนเก่าแล้วนะ เห็นไหม เนียนหมดแล้วนะ เนื้อเน่าเลยครับ สวยอยู่เน่านี้นะครับ นี่ไหม เก่ามีอายุนะครับ มวลสารดีนะ เห็นไหม มีก้อนขาวนะครับ เห็นไหม สวยเลยตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ แกร่งนะ แต่หนึกนุ่มนะครับ มีเน่าเป็นจ้ำเป็นจ้ำนะครับ เห็นไหม มวลสารเหมือนวัดระฆังแนวนี้นะ เห็นไหม มีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ เม็ดขาว เม็ดขาวขุ่นนะครับ หลังเนียนสวยดีนะ เปิดแบ่งปัน แปดพันห้าร้อย นะครับ ตรงนี้สวยนะนะครับ นี่ซูมให้ดู เห็นไหม เนื้อเน่าเป็นจ้ำเป็นจ้ำนะครับ ด้านหน้านะ เห็นไหม พระไม่สึกนะครับ แต่ว่าเขาฝนขอบข้างสีด้านเลยนะ ฝนเก่านะครับ เห็นไหม พระยังมีมิตินะ นะ ฝนขอบข้างเก่านะครับ ฝนชิดเลยนะ ชิดซุ้มเลยนะ ผมเลยดูเป็นเจดีย์แต่แรกนะ พอมาถึงบ้านนี้ไม่ใช่นะ เป็นพิมพ์ใหญ่ แต่ด้วยทรงพิมพ์เนี่ย <coughs> โครงพิมพ์เนี่ยนะ โครงพิมพ์ไปทางบางขุนพรหม <coughs> นะครับ นะฮะ แต่เนื้อได้ได้ได้เนื้อตุ๊บตับนะนะครับ เนื้อดีเลยนะครับ แปดพันห้าร้อย นะครับ ฟอร์มสวยไม่หักไม่ซ่อมนะ เท่าที่เห็นนะครับ ไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับ เอฟ ซี นี่ฮะ ตามรูปเลยครับทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะ แปดพันห้าร้อย บาทครับพิมพ์ใหญ่ บางขุนพรหมนะครับผม โอเคนะครับ